ครับขอขอบพระคุณนะครับคุณเนตรนภาสุทธิวิภากรและคุณปิยมิตรท้วมศรีพิธีกรหลักของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับสวัสดีทุกท่านครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิพัฒน์ชูโตนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสู่ห้องรับแขกกิตติมศักดิ์นะครับ เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับเช่นเดียวกับทุกๆปีแล้วก็เมื่อวานซึ่งเป็นวันแรกนะครับ PSUTV จะได้น้อมนำโอกาสนี้ครับ นำทุกท่านพบกับกิตติมศักดิ์ผู้ทรงเกียรติแห่งพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับนอกเหนือไปจากพระราชวงศ์ซึ่งทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็จะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญากิตติมศักดิ์แด่พระองค์ท่านในโอกาสต่อไปนะครับตลอดจนกิตติมศักดิ์บางท่านที่ไม่อาจมาร่วมในพิธีได้นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สองก็จะมีกิตติมศักดิ์มาพบกับท่านผู้ชมถึงสิบห้าท่านด้วยกันท่านผู้ชมก็จะได้รับความเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลนะครับมีความปิติไปกับการร่วมชื่นชมนะครับแล้วก็ได้รับข้อคิดนะครับจิตสำนึกดีๆจากกิตติมศักดิ์ทุกท่านครับจริงๆแล้วขออนุญาตเรียนนะครับว่ากับผมมีคณะทำงานหลายท่านด้วยกันนะครับบางท่านเช่นท่านอาจารย์โอมนะครับดรวรภาคไมตรีพันธ์ครับท่านรองคณบดีฝ่ายบัณฑิตนวัตกรรมและวิเทศสัมพันธ์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับมีภารกิจอยู่ที่กรุงเทพมหานครอย่างไรก็ตามวันนี้ได้รับเกียรติจากคณะทำงานอีกท่านมาร่วมทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการแล้วก็สัมภาษณ์กิตติมศักดิ์คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปาริชาติมณีมัยจากคณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังต้องติดตามนะครับ วันนี้สืบเนื่องจากพระองค์ท่านนะครับเสด็จค่อนข้างจะเร็วนะครับเวลาอาจจะน้อยทุกท่านนะครับสามารถที่จะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อย่างน้อยที่สุดก็จะได้จากอันนี้นะครับสูจิบัตรนะครับหรือมี คิว อาร์ Code ที่ทุกท่านสามารถจะติดตามนะครับ อีบุ๊กได้เลยทีเดียวนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วก็นอกเหนือจากนี้ติดตามได้จากแหล่งข่าวที่คณะต่างๆนะครับ เอาละครับก็จะขออนุญาตเริ่มจากกิตติมศักดิ์นะครับท่านแรกในวันนี้เลยซึ่งก็อยู่คณะเดียวกับอาจารย์วิพัฒน์นะครับเป็นที่เคารพรักนะครับของอาจารย์วิพัฒน์มากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ยินดีอย่างยิ่งที่ถ้าว่าไปแล้วนี่ท่านได้รับ โอ้โหเรียกได้ว่าตำแหน่งอะไรต่างๆมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็ผลงานก็เยอะแยะไปหมดเลยวันนี้ยินดีด้วยนะครับที่ท่านได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณและท่านก็ได้มาร่วมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรกับเราด้วยนะครับขอนำทุกท่านนะครับมารู้จักกับศาสตราจารย์เกียรติคุณนะครับดรศุภยางค์วรวุฒิคุณชัยคณะวิทยาศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
ครับผมนะฮะดีใจมากก็ขออนุญาตเรียกว่าพี่ต๋อมนะฮะ
ค่ะ
พี่ต๋อมนี่เรียกได้ว่าผลงานสุดยอดจริงๆเลยนะฮะเนื่องจากเวลาเราน้อยก็จะขออนุญาตให้พี่ต๋อมนะฮะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาโอ้โหพี่ต๋อม ถ้าติดตามเรื่องนี้ประทับใจทุกงานแต่ภายในใจของพี่ต๋อมเองนี่ประทับใจชิ้นไหนมากที่สุดครับ
ขอพูดตรงนี้ก่อนนะคะ ในบทบาทของความเป็นครูในมหาวิทยาลัยอะค่ะ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือได้สร้างมนุษย์วิจัยที่มีศักยภาพให้มหาวิทยาลัยนะคะ เน้นก็คือเป็นคณาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ครับ
มหาลัยอื่นๆ และรวมทั้งต่างประเทศ อันนั้นคือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดค่ะ ถ้าเป็นชิ้นงานนะคะอาจารย์
ครับ ครับผมครับ
ตัวอาจารย์ศุภยางค์เองเป็นนักจุลชีววิทยาทางด้านการแพทย์ ผสมกับได้ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสถานวิจัยความเป็นเลิศผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของมหาลัยสงขลานครินทร์มาเป็นระยะเวลา
ครับ
สิบ ปีนะคะ ก็เลยได้นำสองศาสตร์มาผสมกัน แล้วก็ได้เป็นตัวยาที่สามารถใช้รักษาผู้ป่วยตัวอย่างเช่นนะคะ แผลติดเชื้อเรื้อรังในผู้ป่วยเบาหวาน
ครับ
ขณะนี้ผลิตภัณฑ์ก็ได้อย.เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือรักษาโรคผู้ป่วยสะเก็ดเงินเป็นต้นค่ะ
ครับ ครับผมฮะเอาละครับก็จะขออนุญาตสรุปนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าท่านอาจารย์ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ศุภยางค์
ค่ะ
วรวุฒิคุณชัยนะครับก็ภูมิใจอย่างยิ่งนะฮะในการที่ได้สร้างมนุษย์วิจัยนั่นเองนะครับทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะพี่ต๋อมครับนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็นำเอาหลายๆศาสตร์มารวมกันเพื่อทำเป็นยารักษาผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งคงต้องเรียนถามนะฮะว่าในส่วนของสารธรรมชาติของประเทศไทยมีเยอะนะพี่ต๋อมเนาะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เรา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 จะดำเนินการอย่างไรในการที่จะให้ได้ออกมาจนกระทั่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้ได้ขออนุญาตเล่านิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ มันก็เป็นระยะเวลายาวนานนะคะที่ได้ทำวิจัย การทำวิจัยเนี่ยก็คือผ่านระบบบัณฑิตศึกษาค่ะ ตัวคณาจารย์เองเนี่ยมีภารกิจอื่นๆอีกเยอะมาก คงไม่สามารถที่จะลงไปทำแลบได้ทุกวันนะคะ เพราะตรงนั้นเนี่ยก็ผ่านนักศึกษาปริญญาเอก ปริญญาโท ซึ่งในช่วงชีวิตก็ได้ผลิตไปประมาณสามโหลกว่านะคะ สามสิบหก คน
<laughs> ก็เยอะนะฮะครับ
ค่ะก็ก็ภูมิใจในตัวพวกเขาค่ะ
ครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์ถามว่าทำยังไงมันถึงปลายทาง อ๋อยากมากเลยค่ะอาจารย์คะทำ research ไม่ยาก แต่การที่จะทำให้ให้ให้ตัว research ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ประโยชน์ได้เนี่ย มันจะต้องมีในเรื่องของขออนุญาตอย.ซึ่งเป็นขั้นตอนที่หนักมากเลยค่ะ
อืมครับ
ที่เมื่อกี้บอกอาจารย์ว่าสำเร็จเนี่ยก็คือสำเร็จในปีนี้นะคะ
ครับผม
เนื่องจากว่าได้จับมือกับเอกชนซึ่งเขามีความถนัดมากกว่าเราค่ะ
อืม
เราเองเดินไปอย.หลายๆรอบ
อืม อืม
เรื่อง regulation เรื่องอะไรอย่างนี้ก็ฝากนักวิจัยท่านอื่นด้วยค่ะ
อืมครับ อืม
พยายาม merge กับเอกชนดีกว่า เราทำในส่วนวิจัยแล้วก็ให้เขาไป
ครับ
ในช่องทางตรงนั้นนะคะ
ครับผมครับโอ้โหเรียกได้ว่านะฮะก็คงจะ
ค่ะ
ภูมิใจนะฮะกับอาจารย์พี่ต๋อมมากๆเลยทีเดียวนะฮะที่ได้ผลิตในส่วนของบัณฑิตต่างๆมากมายแล้วก็ได้ผลงานออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าคำตอบที่รับนี่ชื่นใจมากๆเลยก็คือว่ากว่าที่จะได้ผ่านมาเป็นผลิตภัณฑ์ถึงมือนะครับในส่วนของผู้ป่วยอะไรเนี้ยนะฮะใช้เวลานานพอสมควรทีเดียวนะครับตรงนี้ต้องการแรงสนับสนุนนะฮะพี่ต๋อมโชคดีมากที่สามารถจับมือกับเอกชนนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่านักวิจัยหลายๆท่านนะฮะที่ได้ให้ความร่วมมือจนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์ออกมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่ตอบประทับใจเนี่ย จริงๆนี่เอ่อนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ของทางใต้ด้วยพี่ต๋อมรู้สึกจะเป็นใบกระทุไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับใบใบกระทุนี่คือที่เขาเรียกว่าลูกโทะเนี่ยใช่ไหมฮะ
ลูกท้อค่ะ
โอ้โหใช้ใช้ลองบอกผลิตภัณฑ์ว่ามีคุณสมบัติในการที่จะช่วยอะไรบ้างครับพี่ต๋อมนะฮะ
เราได้สารนะคะซึ่งสกัดมาจากสารสกัดใบกระทุเราแยกสารออกมาได้เป็นสาร ที่เป็นเราเรียกว่าเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ตั้งชื่อว่าโรโดไมโทนอันนี้ก็นักศึกษาปริญญาเอกช่วยกันทำงานประมาณสิบกว่าชีวิตนะคะกว่าจะได้เป็น
อืม ครับผม
story นะคะ
อ๋อครับอืม
แล้วก็หลังจากที่พี่เกษียณ
จ้ะ
เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ครับ
งานเนี่ยมันไปจ่อที่จะเข้าอุตสาหกรรมหลายๆส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาโรคติดเชื้อในโคนม
อืม จ้ะ
โรคติดเชื้อในปลานะคะแล้วก็รวมทั้งทั้งทำยารักษาผู้ป่วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราขาดเริ่มต้นเนี่ยค่ะเราได้จากเราไปจอดรถแล้วก็เก็บใบกระทุจากข้างทางแต่พอมันเป็น
ครับ
research แล้วเนี่ยพอมันจะออกไปใช้แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีในเรื่องของการควบคุมคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เป็น
อืม
ช่วยมหาลัยในการจัดตั้งเป็นโครงการสำหรับเพาะปลูกกระทุค่ะ
ครับผม
ซึ่งซึ่งอยู่ในช่วงปีที่ปีนี้ค่ะ
ครับ
ที่มีนักวิจัยร่วมกันประมาณสิบท่านด้วยกัน
ครับ
ที่ท่านถนัดในเรื่องเพาะปลูกเรื่อง
ฮะ
เรื่องอะไรต่างๆซึ่งพี่ทำไม่เป็นนะนะคะ
ครับผมครับ
ก็น่าจะเป็นงานชิ้นใหญ่ของมหาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ฮะ โอ้โหเป็นอะไรที่ประทับใจมากที่นะครับจริงๆแล้วต้นลูกทุนี่ก็หายากอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ เดิมนะคะอาจารย์ตอนไม่สนใจนี่เต็มไปหมดเลยค่ะมันชอบขึ้นอยู่ตรง
ฮะ
ดินปนทรายของชายฝั่งทะเลนะคะแต่พอเราจะเอาเนี่ยปรากฏว่าเขาก็โค่นทิ้งไปบ้างอะไรบ้างอาจารย์คะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็คือต้องต้องคุมให้ได้ด้วยการปลูกค่ะ
ครับผม จ้าครับ อืม นะครับ อ่าตอนนี้ ฮะ ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าทาง PSUTV นะครับรวมถึงมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับไม่รู้จะกราบขอบพระคุณพี่ต๋อมยังไงที่ได้ทำสิ่งที่ดีงามให้กับทั้งมหาวิทยาลัยทั้งประเทศนะครับแล้วก็ทั้งพลโลกอีกด้วยนะฮะก็ขอให้พี่ต๋อมฝากอะไรดีๆให้กับบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์รวมถึงนะครับประชาชนในวันนี้หรือว่านักวิจัยในวันนี้ด้วยเรียนเชิญครับผม
ค่ะก็วันนี้เป็นวันของบัณฑิตนะคะจริงๆโฟกัสอยู่ที่บัณฑิต ครูก็อยากจะฝากให้บัณฑิตตระหนักว่าวันนี้เป็นก้าวแรกที่บัณฑิตจะเริ่มออกไปใช้ชีวิตเป็นทางการน่ะนะคะแบบเป็นผู้ใหญ่ อยู่ในรั้วของมหาลัยที่ที่ปลอดภัยมีความสนุกสนานต่อไปนี้จะไปไปเจอชีวิตจริงสิ่งสำคัญในการประกอบวิชาชีพค่ะ ให้นำสิ่งที่เราเรียนรู้มาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วก็ให้เรามีเป้าหมายของชีวิตนะคะถ้าเราคิดแค่ว่าเราเกิดมาหนึ่งช่วงชีวิตของมนุษย์เราสามารถทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ทำตัวเองให้มีคุณค่าอันนั้นก็คือเป็นความภูมิใจของมหาลัยสงขลานครินทร์นะคะแล้วก็เป็นความภูมิใจเล็กๆของครูด้วยค่ะ
ครับ วันนี้นะครับ PSUTV ก็ขออนุญาตร่วมแสดงความยินดีนะฮะที่พี่ต๋อมได้อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งไม่รู้จะบอกไงว่าเหมาะสมยิ่งกว่าเหมาะสมซะอีกครับศาสตราจารย์เกียรติคุณนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ต๋อมที่ได้มาเยี่ยมเยือนมหาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ประสานงานกับมหาลัยสงขลานครินทร์โดยตลอดเลยทีเดียวนะครับโดยยิ่งคณะวิทยาศาสตร์นะพี่ต๋อมก็ขอให้พี่ต๋อม มีความภาคภูมิใจอย่างเต็มที่นะฮะจากตรงจุดนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สวยสะพรั่งอย่างนี้ตลอดไปนะครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับนั่นเป็นกิตติมศักดิ์ท่านแรกนะครับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณศุภยางค์ดร.ศุภยางค์วรวุฒิคุณชัยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับยังมีอีกหลายท่านนะครับก็ขออนุญาตนะครับนำร่องด้วยผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดก่อนก็แล้วกันนะครับท่านอาจารย์ศุภยางค์ตอนนี้ก็อยากจะฝากสรุปฝากนิดนึงนะฮะเพราะว่าพี่ต๋อมได้บอกเอาไว้นะครับว่าก้าวแรกเท่านั้นนะครับของการเป็นบัณฑิตช่วงต่อไปนะครับก็ขอให้นำศาสตร์ที่ได้เรียนรู้ไปนั้นเนี่ยนะครับใช้ประโยชน์อย่างมากที่สุดด้วยนะครับฝากมานะครับจากท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณศุภยางค์วรวุฒิคุณชัยจากคณะวิทยาศาสตร์ครับช่วงนี้ขออนุญาตนะครับเตรียมการสำหรับกิตติมศักดิ์ท่านต่อไปนะครับขออนุญาตนะครับส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับคุณเนตรนภาสุทธิวิภากรและคุณปิยมิตรท้วมศรีพิธีกรหลักก่อนเลยครับเชิญครับ
ค่ะ